ครับ สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เราสิมากินข้าวนำกันเนาะ กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล เข้ามาเบิ่งมาชม มื้อนี้ไปซื้อ <laughs> คืออยากกินลาบเลือด โอ้ย แดงได้ใจเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด คืออยากกินลาบเลือด ซื้อลาบเลือดนั้น แล้วก็ข้าวเหนียวสองห่อ มานั่งกินผู้เดียวคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กินข้าวกินน้ำ ยามมื้อแลงหาก็เลิกงานแล้วก็ไปซื้อกับข้าวมากิน มื้อนี้ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าว ก็เลยไปซื้อ คิดอยากกินลาบ บ่ได้กินนานเลยเนาะ ไม่ได้กินโดนแล้วว่านะ <laughs> เด้อ คันมือ คันติงดอกแดกๆ ก็จะว่ากันเด้อครับเด้อ เสียงทีวงทีวีก็งอกแงกงอกแงก เดี๋ยวเอาใส่นี่ก่อน ถอดเสื้อแล้วบ่อยากให้เห็นไกลปานใด มันบ่สุภาพแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ อยู่ประมาณนี้เนาะ ได้แล้ว เดี๋ยวจะมากินข้าวนำกันครับ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน โอ้ย ไหนนี่ ไปซื้อร้านค้าประจำ ขาประจำ มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง มา มาครับพี่น้อง มา โอ้ย ลูกโดดแบบโหดๆ เลยนี่ บ่กล้ากินเบิดนี่ดอก <laughs> มาครับ มา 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 เบิดสุขุสุคนเด้อ ข้าวเหนียวสองห่อ นี่ 80 บาท คิดเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย 80 บาท เท่าใดวะ คันเป็นเงินลาวเฮา 40 พันบ่ มาครับ มา <coughs> จวดจ้าด บาดคอ ข้าวเหนียวเปิม นี่ ตับหวานๆ ลูกโดดใส่นำ กัดมันดีกว่าเนาะ บักพริกยามแลงอย่าไปล้อเล่นกับมันเด้อพี่น้องนี่ เม็ดเดียวก็เห็นผลเด้ สว่างวะเลยแหละ นี่ มา นี่ ใบโหระพาก็แซ่บ หอมดี ทีเด็ดมันต้องมีกระเทียมนำ พี่น้องได้หยังเนาะกินแลง ลาบเลือดแดงจึ่งขึ่ง คักอีหลี ร้านนี้ไปยามใดเลยบ่ให้ผิดหวัง 80 บาทได้หลายเลย 60 บาทเนาะนี่นะ ลาบนี่ 60 บาท เต็มจานเลย ข้าวเหนียวถุงละ 10 บาท ปั่นจักรยานไปเมื่อกี้ นานๆ ไปกิน ก็ประมาณนั้นแหละ ช่วงปีใหม่ก็กินดิบ เมื่อวานนี่เขา เด็กน้อยเขาก็กินซอยจุ๊กัน คาเฮ็ดงานเลยบ่ได้ไปกินนำเขาซ้ำ เมื่อวานวันอาทิตย์ เฮ็ดงานเบิดมื้อ งานหลายช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ประกอบรถ เขาเจ้าซื้อไปจกสลากงานวันเด็ก ยังค้างเขาเจ้าอยู่50คันอยู่ยังประกอบบ่ทัน ตายว่ะ เส้นประกองดองไปแท้ละ แม่นเมามันโลดเนาะ ประหยัด ช่วงนี้งานหลายเลยบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีคนเบิ่งก็สิถ่ายเด้อ เคยไลค์ช่วยแชร์น่ะเด้อ กดติดตามให้แน่ ช่องน้อยๆ เขาก็จืดไปเนาะ เอาแล้วเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อน เว้าไปหลายแฮงยาวแฮงยืด 5 นาทีพอแล้ว บ่ต้องเว้าหลาย ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ นี่ แดงๆ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่นี้ขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สุขภาพร่างกาย เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้มีโรคภัยให้หายหนีเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สำบายดี สวัสดีครับผม บ๊ายบาย